สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ถูกจีบลิซ่า ลลิษาลุ้นเซ็นค่ายอเมริกา ข้อเสนอ 1,300 ล้านบาท สนั่นวงการเพลงระดับโลก สื่อไต้หวันมีรายงานว่าลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาล อาจจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงชาติอเมริกัน หรือประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมข้อเสนอมูลค่ามากกว่าพันล้านบาท และโอกาสในอนาคตที่มากกว่าในตอนนี้ ทางนี้สื่อดังกล่าวได้มีการรายงานเกี่ยวกับข้อเสนอในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ว่า มูลค่าการเซ็นสัญญามากกว่า 37.7 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 1,300 ล้านบาท โอกาสในการสร้างผลงานเพลงอัลบั้มและที่สำคัญคือลิซ่าจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมด ลิซ่ามีสิทธิในการจัดตั้งสตูดิโอของตัวเอง และสามารถเซ็นสัญญากับศิลปินอื่นได้ โอกาสทางธุรกิจ การขายวงการแฟชั่น และวงการการแสดง อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นเพียงรายงานจากสื่อแห่งหนึ่ง ซึ่งทางตัวลิซ่าเองรวมถึงทางค่าย YG Entertainment ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง และมีรายงานระบุว่าขณะนี้โรเซ่เซ็นสัญญาต่อ ส่วนเจนี่จีซูลิซ่าได้มีการปฏิเสธการต่อสัญญา แต่ยังคงอยู่ในวง Blackpink
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก
ขอบคุณครับ